สวัสดีปีใหม่ทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชม CarrotTheBunny และเรากลับกันมาอีกแล้วกับเกม Don't Starve Together เรียกได้ว่าเปิดศักราชใหม่ด้วยคลิปไกด์ตัวละครที่เป็น main ของแครอทเลยละกัน นั่นก็คือ Wormwood ผู้โดดเดี่ยวของเรานั่นเอง อย่างที่เคยบอกไปว่าแครอทเนี่ยจะทำไกด์ตัวละครให้ครบทุกตัวเนาะ วันนี้ก็เลยเลือก Wormwood มาเป็นคลิปแรกของปี แล้วก็จะได้เป็นการรอตัวละครที่เหลือที่ผู้พัฒนากำลังจะ rework ด้วยเนาะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปชมแอนิเมชันของ Wormwood กันก่อนเลย ค่ำคืนหนึ่งที่พระจันทร์เปล่งแสงงดงาม ชิ้นส่วนประหลาดตกลงมาจากเบื้องบน ราวกับเป็นของขวัญจากดวงจันทร์ เวทมนต์จากมันกำลังสร้างสิ่งมีชีวิตที่บริสุทธิ์ และ Wormwood ถือกำเนิดขึ้น Wormwood มีความสนใจใคร่รู้ และเขาต้องการจะผูกมิตรกับทุกคน แต่ด้วยรูปร่างหน้าตาที่อาจจะดูไม่สวยงามเหมือนจิตใจของเขา ทำให้ Wormwood ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ Wormwood หารู้ไม่ว่า หมู่มวลพฤกษาทั่วผืนป่านั่นแหละ คือเพื่อนของเขา Wormwood เป็นตัวละครเพศชาย เกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน โดยจะมีเลือด 150 point ค่าความหิว 150 point และค่าสติ 200 point อาหารที่ชอบ กล้วยปิ้ง Wormwood สามารถปลูกเมล็ดพืชลงดินได้เลย โดยไม่ต้องใช้แปลงปลูก แต่พืชที่โตมาจะเป็นพืชที่ไม่คุ้มค่า เพราะไม่สามารถใส่ปุ๋ย หรือรดน้ำได้
Help me!
อาหารที่มีสรรพคุณเพิ่มเลือด ไม่สามารถฮีลเลือด Wormwood ได้ รวมถึงอาหารที่มีสรรพคุณลดเลือด ก็ไม่สามารถลดเลือด Wormwood ได้เช่นกัน Wormwood ไม่สามารถ heal เลือดด้วยการกินได้ก็จริง มันอาจจะฟังดูลำบากใช่ไหม แต่ไม่ขนาดนั้น เพราะ Wormwood สามารถกดคลิกขวาที่ปุ๋ยเพื่อ fertilize ใส่ปุ๋ยให้ตัวเองเป็นการ heal เลือดได้ ก็เขาเป็นมนุษย์ต้นไม้อะเนาะ ปุ๋ยจะมีมากมายหลายชนิด ซึ่งจะให้ค่าสารอาหารและการ heal เลือดที่ต่างกัน แบ่งเป็น 4 ประเภทดังนี้ 1. ปุ๋ยคอก เช่น อึ อึค้างคาว หรือถังอึ ปุ๋ยคอกจะ heal เลือด Wormwood แบบครั้งเดียว โดยอึจะ heal เลือด2 point อึค้างคาวจะ heal เลือด3 point ถังอึจะ heal เลือด3 point ต่อการใช้1ครั้ง 2. ปุ๋ยหมัก เช่น ของเน่า ไข่เน่า ปุ๋ยเน่า ปุ๋ยหมักจะ heal เลือด Wormwood แบบ overtime โดยของเน่าจะ heal เลือด2 point ต่อวินาที เป็นเวลา2วินาที ไข่เน่าจะ heal เลือด2 point ต่อวินาที เป็นเวลา3วินาที ปุ๋ยเน่าจะ heal เลือด2 point ต่อวินาที เป็นเวลา4วินาที 3. ปุ๋ยเร่งโต เช่น สารเร่งโต ปลาใหญ่เน่า ปลาเล็กเน่า ปุ๋ยเร่งโตทุกชนิดจะมีความพิเศษกว่าปุ๋ยประเภทอื่นตรงที่ จะไม่ heal เลือด Wormwood แต่จะเป็นการเร่งการผลิดอกของ Wormwood แทน ซึ่งเรื่องของการผลิดอกเนี่ย เดี๋ยวจะพูดถึงกันในภายหลัง 4. ปุ๋ยวิเศษ เช่น อึกลอมเมอร์ ห่อปุ๋ยหมัก ทำไมแครอทถึงเรียกว่าปุ๋ยวิเศษใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นปุ๋ยแบบ 3 in 1 มีค่าสารอาหารทั้งปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก และปุ๋ยเร่งโตอยู่รวมกัน นั่นหมายความว่าการใช้ปุ๋ยวิเศษเนี่ย จะทำให้ Wormwood ได้รับประโยชน์ของปุ๋ยทุกประเภทในการใช้ครั้งเดียว โดยอึกลอมเมอร์จะ heal เลือด2 point และ heal เพิ่มอีก2 point ต่อวินาทีเป็นเวลา2วินาที และเร่งการผลิดอกของ Wormwood ห่อปุ๋ยหมักจะ heal เลือด8 point และ heal เพิ่มอีก2 point ทุกวินาที เป็นเวลา 16 วินาที และเร่งการผลิดอกของ Wormwood ห่อปุ๋ยหมักเรียกได้ว่าเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพดีที่สุดจากปุ๋ยทั้งหมด ทั้งเรื่องของการ heal เลือด เรื่องของการเร่งการผลิดอก และคุณค่าทางสารอาหารเมื่อนำไปใส่ปุ๋ยให้พืช หากสามารถทำห่อปุ๋ยหมักได้ ก็ให้ทำเผื่อเอาไว้จะดีที่สุด ส่วนจะ craft ยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะพูดถึงกันในภายหลัง แต่ก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เรื่องการผลิดอกของ Wormwood ก่อนดีกว่า Wormwood มีความสามารถพิเศษคือการผลิดอก ในฤดูใบไม้ผลิ Wormwood จะผลิดอกอัตโนมัติ แต่หากเป็นฤดูอื่น จะต้องใช้ปุ๋ยเร่งโตในการผลิดอกแทน ซึ่งก็แนะนำว่าให้ใช้ปุ๋ยวิเศษอย่างห่อปุ๋ยหมัก เพราะมีประสิทธิภาพในการเร่งการผลิดอกสูงที่สุด การผลิดอกของ Wormwood จะประกอบด้วย 3 stage stage 1 ร่างผลิใบ stage 2 ร่างดอกตูม และ stage สุดท้าย ร่างเบ่งบาน อยู่ในร่างเบ่งบานนี่แหละที่จะทำให้ Wormwood มีความสามารถเพิ่มขึ้น เช่น Wormwood จะวิ่งเร็วมากขึ้น ดอกไม้บนหัวของ Wormwood มีคุณสมบัติกันร้อน 60 point ดึงดูดผึ้งเหลืองให้บินตาม แต่ไม่ต้องกลัว พวกมันจะไม่ทำอะไรเรา ถ้าเราไม่ไปตีมันก่อน แต่ยกเว้นผึ้งเพชฌฆาตที่ยังโจมตี Wormwood เหมือนเดิม ถ้าใครเล่น Wormwood แล้วอยากไปถ่าย MV ในสวนผึ้งก็ระวังผึ้งเพชฌฆาตพวกนี้กันด้วยนะ พวกนี้มันเถื่อน ในร่างเบ่งบาน Wormwood จะหิวเร็วขึ้นนิดหน่อย และไฮไลท์ในร่างเบ่งบานก็คือ Wormwood จะผลิตละอองเกสรตลอดเวลา และละอองเกสรมีดียังไง คือจะช่วยในเรื่องของการปลูกพืชมากๆ ปกติเวลาปลูกพืชเนี่ย ก็จะมีเรื่องของค่าความสุขของพืช ที่สามารถเพิ่มได้ด้วยการพูดคุย การรดน้ำ การใส่ปุ๋ย หรือแม้แต่เล่นดนตรีให้ฟัง ซึ่งละอองเกสรก็ทำหน้าที่เพิ่มความสุขให้พืชเช่นเดียวกัน แต่จะดีกว่าตรงที่ละอองเกสรจะให้ความสุขแบบอัตโนมัติเพียงแค่เราวิ่งผ่าน แถมยังมีให้ใช้ฟรีตลอดเวลาถ้ายังอยู่ในร่างเบ่งบาน ไม่ต้องเสียเวลานั่งคุยต้นต่อต้น หรือเสียค่าความคงทนของเครื่องดนตรี เรียกได้ว่าปั๊มผักผลไม้กันได้เร็วแถมคุ้มค่ามากๆ Green Thumb เป็นแท็บ craft พิเศษเฉพาะตัวละคร Wormwood ที่จะประกอบด้วย 1. Living Log หรือไม้ผี เป็นไอเทมประเภทวัสดุ ซึ่งมีเพียงตัวละคร Wormwood เท่านั้นที่สามารถ craft ไม้ผีด้วยตัวเองได้ ซึ่งสามารถ craft ได้โดยการเสียเลือด 20 point ต่อไม้ผี 1 ชิ้น โดยไม่ต้องเรียนรู้ก่อน 2. Bramble Husk หรือเกราะหนาม สามารถ craft ได้ด้วยไม้ผี 2 ชิ้น กระดูก 4 ชิ้น โดยไม่ต้องเรียนรู้ก่อน มีค่าความคงทน 263 point และป้องกัน damage ได้ 65% หากเราโดนโจมตีขณะสวมใส่ ชุดเกราะจะปล่อยหนามออกมารอบตัว ทำ damage AOE 22 point นอกจากนี้ยังทำให้ไม่โดน damage หนามจากการเก็บกิ่งไม้หนาม ต้นแคคตัส ดอกกุหลาบ และไม่โดน damage AOE จากกับดักหนามอีกด้วย แต่ในคลิปนี้โดนกบตีนะไม่ได้โดนกับดัก 3. Bramble Trap หรือกับดักหนาม สามารถ craft ได้ด้วยไม้ผี 1 ชิ้น เหล็กในผึ้ง 1 ชิ้น โดยไม่ต้องเรียนรู้ก่อน เป็นอาวุธประเภทกับดัก วางลงบนพื้นเพื่อติดตั้งเช่นเดียวกับกับดักเขี้ยวหมา หากมีสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่ผู้เล่นมาเหยียบ กับดักจะทำงานทำ damage AOE 40 point รอบตัว กับดักหนามจะไม่ทำงานเมื่อผู้เล่นไปเหยียบก็จริง แต่หากผู้เล่นอยู่ใกล้ในขณะที่มีสิ่งมีชีวิตอื่นไปเหยียบเนี่ย ก็ยังโดน damage AOE ของมันอยู่ดีนะ เพราะฉะนั้นใส่ชุดเกราะหนามขณะใช้งานกับดักหนามเพื่อความปลอดภัยกันด้วย ถ้าไม่อยากตายแบบในคลิปอะนะ อ้อแล้วก็กับดักหนามจะไม่โจมตีสิ่งมีชีวิตที่บินได้ทุกชนิด รวมถึงผู้ติดตามพิเศษอย่างเชสเตอร์ด้วย 4. Compost Wrap หรือห่อปุ๋ยหมัก สามารถ craft ได้ด้วยอึ 5 ก้อน ของเน่า 2 ชิ้น และไนเตอร์ 1 ก้อน โดยไม่ต้องเรียนรู้ก่อน อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ ห่อปุ๋ยหมักใช้ในการฮิวเลือด และเร่งการผลิดอกของ wormwood รวมถึงสามารถเอาไปใส่ปุ๋ยให้พืชปลูกก็ได้ ฟังข้อดีกันไปเยอะแล้ว เรามาฟังข้อเสียกันบ้าง Wormwood เป็นมนุษย์ต้นไม้ที่มองพืชทุกชนิดเป็นเพื่อน เพราะฉะนั้น Wormwood จะเสียค่าสติจากการทำลายหรือพบเห็นการถูกทำลายของพืชทุกชนิดในบริเวณใกล้เคียง ทั้งการตัด ขุด เด็ด หรือเผา เสียค่าสติต้นละ 15 point จากการตัดต้นไม้ ต้นไม้แห้ง เสียค่าสติต้นละ 5 point จากการขุดต้นหญ้า ต้นกิ่งไม้ ต้นกิ่งไม้หนาม ต้นเบอร์รี่ ต้น stone fruit ตอไม้ วัชพืช พืชปลูก เสียค่าสติ 5 point จากการเด็ดดอกไม้ 1 ดอก หากพบเห็นพืชถูกทำลายจากปัจจัยทางธรรมชาติ เพื่อน หรือผู้เล่นอื่น จะเสียค่าติต้นละ 1-2 point แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่โดนเผาจนไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกแล้วเนี่ย เราสามารถตัดได้เลย ค่าสติไม่ลด ตัวอะไรเล่นยากจัง ตัดอะไรขุดอะไรก็เสียค่าสติ <laughs> เอาจริงๆปะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นหรอก เพราะว่า Wormwood สามารถปลูกพืชอะไรก็ได้ เพื่อเพิ่มค่าสติครั้งละ 10 point ต่อ 1 ต้น เพราะฉะนั้น Wormwood ยังตัดไม้ทำอะไรได้ปกติ แต่ต้องบริหารค่าสติดีๆ มันเก็บเมล็ดพืชต่างๆไว้สำรองยามฉุกเฉินจะดีมาก พืชผักผลไม้ในแปลงที่ถูกปลูกโดย Wormwood จะเหี่ยวเฉาช้ากว่าพืชผักผลไม้ที่ตัวละครอื่นปลูก ไม่เพียงแค่ Wormwood ที่มองพืชทุกชนิดเป็นเพื่อน Real Plant ก็มอง Wormwood เป็นเพื่อนเช่นกัน โดยพวกมันจะไม่โจมตี Wormwood เลยแม้ว่า Wormwood จะไปโจมตีมันก่อน Wormwood จะไม่เสียค่าสติจากการตัวเปียกเหมือนตัวละครอื่น แต่ยังติดสถานะหนาวจัดจากการตัวเปียกได้อยู่นะ โดยความที่ Wormwood มีร่างกายเป็นพืช ส่งผลให้ Wormwood จะโดน damage จากไฟแรงขึ้น
Why are you running?
โอเคฮะ และนั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของตัวละคร Wormwood ลูกรักของแครอทนั่นเอง เอาจริงๆนะ หลายคนเนี่ยมักจะบอกว่า Wormwood เนี่ยเล่นยากอยู่ยากอย่างนู้นอย่างนี้ ส่วนตัวแครอทมองว่าก็ยากแหละ แต่ไม่ขนาดที่จะอยู่ไม่ได้ หากเราบริหารค่าสติดีๆเนี่ย ตัดต้นไม้1ต้น ปลูกทดแทน2ต้น แค่นี้ค่าสติเราก็จะไม่ลดลงแล้ว gameplay ของ Wormwood มันก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหน่อย ถ้ายังไงใครอยากลองเล่น Wormwood ก็ต้องฝึกปรับตัวนะ แล้วก็ศึกษาเรื่องการปลูกพืชให้เยอะๆเลย เพราะนั่นคือจุดเด่นที่สุดของ Wormwood ยังไงก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยละกัน แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย